ส่วนพ่อนายกแล้วก็นายกช่วงเย็นไปไหน นี่คือจุดรวมตัวเมื่อวานนี้ฮะวันเกิดพี่เต้นณัฐวุฒิ
อืม
นี่ มีนายกกี่คนนะ
ค่ะ
อดีตนายกเศรษฐา
<chuckles> 3แล้วค่ะ
อดีตนายกทักษิณ
เออ
นายกอุ๊งอิ๊ง
ปัจจุบัน
ไม่รู้ว่ามีวิดีโอคอลจากนายกยิ่งลักษณ์มาด้วยเปล่า นะ
จริงๆไม่น่าพลาดนะ
เนี่ยในวันเกิดเมื่อคืนเลยนะฮะ
ค่ะ
ร่วมอวยพรวันเกิดณัฐวุฒิใสเกื้อ
อืม
3 นายก
ค่ะ
โอ้โหใหญ่จริงๆพี่เต้นเนี่ย
เออ
ไม่น่าล่ะเหนียวแน่นไม่ไปไหนเลย นะนึกถึงพี่ตู่ผมเลย
เรียก ค่ะเรียกมารวมตัวกันได้เนี่ยนะ
<laughs> ดูแล้วก็มีรัฐมนตรีหลายท่านนะ
ค่ะ
มีสสพรรคเพื่อไทยนะฮะ วันเกิดณัฐวุฒิใสเกื้อ
อืมแก 50 ปี 50ปีนะ
นะกี่ขวบแล้วเนี่ย ฮะ 50เองเหรอ
50 50
ทำไมดูเยอะกว่านั้นนะ <laughs> ทำไมดูเยอะกว่านั้นนะ เดี๋ยวดูจังหวะนะมีอวยพรด้วย
50นะ เออ
เป่าเค้กด้วย
อืม
โอ้
เขาทำการ์ดเชิญบัตรเชิญด้วยนะเขาบอกว่าเกิดมาในชีวิตเพิ่งเคยอายุ50ปี
แล้วก็50ครั้งเดียวแหละหลังจากนั้นก็เกิน50ไปแล้วไง51 52ไป
ค่ะ
เมื่อกี้กราบแทบอกนะ
อืม
กราบแทบอกนะเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติมา
ค่ะ อืม
ก็คนรักกันชอบกันนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อคืนนี้ที่มีนายกไปรวมกันที่นี่นะส่วนสกู๊ปบนหน้าหนึ่งของไทยโพสต์จับกระแสล็อบบี้ล้มมติแพทยสภา12 มิถุนายน เสียงไม่ถึงเรื่องไม่จบ เนี่ยก็มีภาพหมอตุล มีภาพคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ค่ะ
นะคุณหมอตุลสิทธิสมวงศ์ก็นัดหมายนะฮะ จะไปยื่นหนังสือ ให้กำลังใจแพทยสภา
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึง องค์กรภาคีเครือข่ายหลายหน่วยฮะออกแถลงการสนับสนุนแพทยสภา
อืม ค่ะ
ให้ทำหน้าที่ปกป้อง มาตรฐาน จรรยาบรรณวิชาชีพไม่ให้ องค์กรการเมืองหน่วยงานอื่นๆมาแทรกแซงก้าวก่าย วันที่ 5 มิถุนายนวันพรุ่งนี้ หมอตุลสิทธิสมวงศ์นัดหมายนำรายชื่อประชาชนที่ร่วมลงชื่อให้กำลังใจแพทยสภาไปยื่น นะที่อาคารแพทยสภา โดยจะขอพบศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาเพื่อยื่นหนังสือโดยตรง
ค่ะ
5 มิถุนายนก็คือวันพรุ่งนี้
วันนี้วันนี้ค่ะวันนี้ 5 ใช่ค่ะ
วันนี้แล้วนะฮะวันนี้ขออภัย 11 นาฬิกาครับ จะไปยื่น นะส่วนแพทยสภาจะประชุม สัปดาห์หน้า
12 มิถุนายน
คือตั้งใจไปยื่นก่อน1 สัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับแล้วก็หน้าหนึ่งของมติชน พาดหัวใหญ่สมศักดิ์เหนียวสอทอ โผครม.เริ่มลงตัวอนุทินควบรัฐมนตรีว่าการศึกษา อันนี้เป็นพาดหัวข่าวของมติชน
อืม ค่ะ
คือแต่ละสำนักก็จะต่างกันไปเล็กน้อยนะอย่างบางสำนักก็บอกว่าอนุทินไปโน่นกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
นะบางสำนักก็บอกรัฐมนตรีพลังงานไม่มีชื่อพีรพันธ์แล้วบางคนบอกเป็นคุณสุพัฒนพงศ์บางคนบอกก็เป็นท่านอื่น
อืม
มันสะท้อนว่าตอนนี้ยังไม่ลงตัว
ค่ะ
ส่วนที่มีการส่งกันว่อนในไลน์ที่มีรายชื่อเห็นไหมมีพิมพ์แล้วก็มีรายชื่อคนนี้คนนี้แล้วก็เตรียมว่า สัปดาห์หน้า
ค่ะ
นะก็จะมีการทูลเกล้าอันนั้นคือ fake news นะครับ
อืม
ยังไม่มีความชัดเจนขนาดนั้นแล้วไอ้โผที่ส่งกันนะ ไม่ใช่ของจริง
ค่ะ
นะเพราะมีการพิมพ์กันขึ้นมาแล้วก็ส่งกัน เป็นรูปแบบหนึ่งของการนำเสนอการคาดเดาการคาดการณ์ ส่วนออกมาจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ยังไม่สามารถยืนยันได้
ค่ะ
นะเพราะว่าการเมืองไทยถ้าประเมินเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนมันก็ต้องดูในพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นยังไง
ค่ะ
ภูมิใจไทย จะเอายังไงจะอยู่ต่อหรือจะออกไปถ้าเกิดโดนดึงมหาไทยกลับมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่นิ่ง แล้วเมื่อวานนี้รัฐมนตรีจากพรรคต่างๆพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ค่ะ
ยังไม่ได้มีการพูดคุยยังไม่มีการส่งสัญญาณการปรับครม.รวมถึงตัวนายกเองด้วย
ค่ะ
แล้วก็หน้าหนึ่งมติชนฮะ จุลพันธ์แจงยิบคอมเพล็กซ์โอกาสใหม่เศรษฐกิจไทยโมเดลสิงคโปร์เพิ่ม GDP เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเรื่องนี้ด้วยรวมไปถึงข้อมูลอีกด้านด้วยนะครับ
อืม
แนวหน้านี่ครบเลยรัฐบาลเอาแน่ Entertainment Complex หวังโกนรายได้มหาศาล เข้ารัฐปีละ 39,427 ล้าน ท่องเที่ยวรับ1 ถึง 2 แสนล้าน ลุ้นกฎหมายผ่านสภาฉลุยฮะ
ค่ะ
อันนี้แนวหน้าพาดหัวใหญ่ด้านบน เอาแน่เพลงใครนะ ดังแว่วมาในหูพอดีเลย เพลงพี่ยอดรักใช่ไหม เอาแน่
ฮะเพลงอาแอ๊วเหรอ
ใช่ไหมอันนี้ผมเดานะพอดีเห็นพาดหัวว่าเอาแน่นะ
เออ เอาแน่
ส่วนอิงร้องเพลงชาติปลุกคนไทยสามัคคีท่องคาถาสันติวิธี
อืม
ทำเป็นขึงขังกลางวงครม.หยุดปล่อยข่าวแทงกันเอง อ้วนฉุนข่าวเบรกปิดด่าน แม่ทัพภาคหนึ่งตรวจความพร้อมรบ เดี๋ยววันนี้เรามีรายละเอียดเพิ่มด้วย กำลังรบศักยภาพไทยเป็นยังไงคนไทยอุ่นใจไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝั่งกัมพูชาเขาก็โชว์ของเขาเหมือนกัน
อืม
นี่ส่วนเรื่องปรับครม.อุบปรับใหญ่หรือแค่เฉพาะเพื่อไทย อิงรับคิดปรับครม.แต่ยังไม่รู้จะปรับแบบไหน
ค่ะ
ไม่เร่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้โผที่ส่งกันเนี่ยยังไม่ชัดเจนลงตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้ประเด็นของนายกเนี่ยหลังครม.มีการตอบคำถามนักข่าวถูกซักถามเรื่องกรณีปัญหาที่ชายแดนไทยกัมพูชา
อืม
นักข่าวถามจี้เรื่องเนี้ย
ค่ะ
ข้อมูลแม่ทัพพูดเลยว่า
เขาล้ำเข้ามา
จุดที่ปะทะเนี่ยเขาลุกล้ำเราเข้ามา
ค่ะ
นะนายกก็บอกว่าเนี่ยได้ลงไปดูที่จริงหรือยัง
อืม
เนี่ยไปกับรัฐมนตรีไหมคุณภูมิธรรมซึ่งเมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมก็ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ลงพื้นที่แล้ว
แล้วไปนั่งรถฝนตกเลยนะตากฝนเข้าไปนะแต่ว่ากลายเป็นคลิปไวรัลก็คือคลิปที่นายก
อืม
ตอบโต้นักข่าว นะแต่ว่ามันมีอีกมุมหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวลองดูคลิปนี้ก่อนฮะ
นี่ไงคะนี่จะไปดูไปด้วยกันเลยก็ได้ไปด้วยกันเลย อ๋อเขาไม่พาไป เขาไม่พาไป ไม่เป็นไรนะคะ อ๋อโอเคโอเคนึกว่าเสียใจจะเลยบอกไม่เป็นไรนะคะ เป็นไรปะคะ นักข่าววันนี้ดุจังเลย นี่ไงคะนี่จะไปดูไปด้วยกันเลยก็ได้
คือ ไม่จบนะ
ไปด้วยกันเลย
ไม่จบต่อปากต่อคำ
อ๋อเขาไม่พาไป
ใช้คำนี้เลยต่อปากต่อคำ
ค่ะ
แล้วสีหน้าแววตานายกออกหมดเลยอะ
อืม เก็บอาการไม่อยู่ค่ะ
นะ จึงเป็นที่มาในโลกโซเชียลที่บอกว่า
นึกว่าเสียใจ
นายกหลุด
นะคะ
นะแต่ว่ามีอีกมุมหนึ่งนะครับในไทยรัฐนิวส์ได้มีการนำเสนอคลิปนี้
ค่ะ
นะลองดูคลิปนี้
ใส่เราประมาณ5 รอบเลยเหรอ
แต่ตอนนี้ประชาชนเขาก็อยากได้ยินว่าท่านนายกจะยืนยันได้ไหมว่าจะไม่ให้เสียสักตาราง
แต่เมื่อกี้นายกไม่ได้หลุดใช่ไหมคะท่านนายก ไม่ได้หลุดใช่ไหมเหมือนอารมณ์แบบ เหมือน feel แบบอารมณ์มันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะหน้าได้ไปดูหน้างานยังคะเดี๋ยววันนี้จะไปอ๋อค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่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 ค่ะใช่ใช่นี่ไงคะนี่จะไปดูไปด้วยกันเลยก็ได้ไปด้วยกันเลย อ๋อเขาไม่พาไป เขาไม่พาไป ไม่เป็นไรนะคะ อ๋อโอเคโอเคนึกว่าเสียใจจะเลยบอกไม่เป็นไรนะคะ เป็นไรปะคะ นักข่าววันนี้ดุจังเลย ยังไงนะคะ
หลุดหรือไม่หลุดนะก็อยู่ที่การพิจารณาของคนดู นะแต่ว่าภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ย ถ้ามองด้วยใจเป็นธรรมก็จะเห็นว่าไม่เหมาะสมกับฐานะนายกรัฐมนตรี ก่อนหน้านี้ก็เคยโจมตีอดีตนายกลุงตู่
ค่ะ
นะแต่ว่ามาเจอกับแบบนี้เข้าไป วุฒิภาวะความเป็นผู้นำ นี่คือสิ่งที่นายกควรจะ พิจารณา
อืม
นะเพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะกรณีที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ที่ชายแดนเนี่ย
ค่ะ
และที่นักข่าวเขาถามมันเป็นประเด็นสำคัญก็คือ ท่านแม่ทัพพูดจริงๆว่าเขารุกเข้ามาในเขตเรา
ค่ะ
ไอ้ที่ขุด
อืม
คูเลตเนี่ย
ค่ะ
นะ100 กว่าเมตรนะ ทีนี้พอนักข่าวพูดคือบางทีมันก็หลุดได้อะแต่นายกไม่จบไง
ค่ะ
เนี่ยยังมีการต่อปากต่อคำต่อแล้วหลังจากนั้นเดินไปที่นั่นอีกด้วย
เออ ใช่ ไปถามอีก
นะแต่ว่านักข่าวคนนั้นก็ไม่อยู่แล้ว
อืม
นะฮะ คือถ้าจริงใจกับท่านนายกแล้วก็หวังดีจริงเนี่ย ก็ต้องให้ท่านนายกได้ดูตัวเองในคลิปนี้ และถ้าแบบนี้ยังคิดว่าเหมาะสมอยู่ก็สุดแท้แต่ท่าน นะแต่นี่คือคลิปไวรัลเมื่อวานนี้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ